มากับผม หมอปราการ
อยู่ๆคุณก็วาร์ปมาที่นี่เนี่ยคุณจะแกล้งผมจะวิญญาณคนไข้ผมไปใช่ไหม
ผมไม่มีสิทธิ์บอกรายชื่อวิญญาณที่มารับกับมนุษย์นะครับ
ไอ้ตัวผี อย่าคิดว่าจะวาร์ปหนีไม่ได้อีกนะ
ผมบอกไม่ได้จริงๆนะครับคุณหมอ
งั้นก็ไม่ต้องบอกเอามาให้ผมดูตั๋วรับวิญญาณมันอยู่ไหน
เฮ้ย คุณหมอ คุณหมอทำอะไรครับเนี่ย
อยู่เฉย
อย่านะครับคุณหมออย่านะครับเอ้ยคุณหมอ
อยู่เฉย
ผมบอกว่าอย่าไงคุณหมอ
หมอ
หมอใจเย็นนะครับ เขามองไม่เห็นผม
หมอโอเคไหมครับ
โอเค ปกติ ปกติมากเลย คุณมีอะไรหรือเปล่า ผมมีเรื่องสำคัญต้องเคลียร์
ไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้แล้วหมอ
เรื่องอะไรอะ
หมอตามผมมา เร็วหมอ
หลังจากตรวจสอบเพิ่มเติม คนไข้ที่หมอปราการทำ อี อาร์ ซี พี ไป ไม่ได้ตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน เพราะความประมาท หรือความบกพร่องในการทำงานครับ ซึ่งเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้จริงๆ ตาม paper แล้วประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีที่เรารักษาได้ทัน และตอนนี้คนไข้อาการดีขึ้น ทางญาติเองก็เข้าใจครับ
หมอวรนุชเป็นคนเจอเคสของต่างประเทศครับที่มีลักษณะคล้ายกับคนไข้เคสนี้ ก็เลยเอามาปรึกษากับผม จากนั้นก็เอาทุกอย่างให้หมอเมธาตรวจสอบ จนชัดเจนแล้วว่ามาจากสาเหตุนั้นจริงๆครับ
สรุปว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากตัวคนไข้เอง ไม่ใช่ความผิดของหมอปราการสินะ
ครับ
ผมขอโทษครับ ผมเอาเรื่องหมอปราการมาพูดอะ ทำให้ทุกคนวุ่นวายไปหมด
ไม่ต้องขอโทษหรอก ผมรู้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย คุณก็ทำเหมือนเดิม ซึ่งคุณทำถูกแล้ว หมอทุกคน มีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนไข้ เรื่องผมโดนตรวจสอบเนี่ย มันก็เป็นไปตามกระบวนการการทำงาน ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ทำงานต่อ ก็แค่นั้น ขอบคุณนะครับ ที่ตรวจสอบเรื่องนี้ ทำให้รู้ว่า ผมไม่ได้ผิด
ถ้าหมอวีรนุชไม่ได้เอา paper นี้มาให้ผม เรื่องนี้ก็คงไม่จบง่ายๆ คนที่หมอควรขอบคุณมากที่สุดคือหมอวีรนุช
ฉันจะรักเธอให้ดีที่สุด ฉันจะรักเธอให้มากที่สุด